เชิญทุกท่านพบกับสวนนงนุชพัทยา โอ้โห ได้เองต้อง อันอะไรอ่ะ
กระบองเพชรยักษ์ อุ่นไปยืนดิ อุ่นไปยืนดิ
ช้าง
ไปดิ เดินไปใกล้ๆหันหน้ามา ไออุ่น
ในสิบสวนสวยที่สุดในโลกครับผม เรามีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับผม
อุ่นเห็นช้างตัวใหญ่ไหมลูก
มีจอดสองจุดถ่ายรูปนะฮะไม่จำกัดเวลานะรถของเราจะเป็นรถหมุนเวียนขึ้นคันไหนก็ได้ครับผมใช้บัตรใช้ตั๋วใบเดิมนะจ๊ะนะฮะการกลับตัว เก็บได้ทราบพันไม้ที่สวนของเรานะครับผม มะกอกโอลีฟ ซื้อไปประดับหน้าบ้านของเราได้
อ้าวเดินกลับมา นู่นเดินกลับมา มา อุ่นเดินเข้าไปที่ตรงนกแก้วอะ
ทำไมไม่ให้มันเดินฝั่งนี้